คนคนกำลังมีความรักคนกำลังมีความรักอย่าแต่ว่าตะ เออคุยกินเหนียวกันไหมคุยวันเลวนี่อย่าแต่ว่าก็ตะ เออ อย่าแต่ไปว่าก็ตะ น้องกำลังอยู่เลยครับ
น้องเอ๋คะ
ครับ
น้องเชอแพนเค้กค่ะ
ว้าว น้องเป็นเค้ก เหยียดแม่มอยู่มันเป็นเปิดเจอเป็นเค้กอีปลีด น้องครับ
ค่ะ
น้องช่วยยับไปตาลังทางนี้ได้ไหมครับ
ให้น้องนับไปตาหลังเหรอคะ
ครับ
ได้ไหมคะ
ทางนี้เลยครับ
ได้ไหมคะ
ทางนี้เลยครับ
พอเลยนะคะ
รอยอะ
เอ็นดูไหนนั่งเลย
รอยอะ
เอื้อมกันแคดมือไม่เลวนี่ ได้ไหมคะ
ได้แล้วครับ
ใช่ต้องให้น้องย้ำไปตาหลังไงคะ
น้องรู้ไหมครับว่าน้องกำลังยืนเหยียบหัวใจของพี่อยู่ครับ จดไว้มังตา โอ้มากับกู น้องครับ
ค่ะ
น้องรู้ไหมครับ เปลี่ยนหน้าน้องดังเล็ก มันกับปีมางานเทวัดปิตักคลองคุดคืนนี้เลยครับ
ใจอะคะ
ลงไง ลงเออ กูลงไปออกไหนโจนู่นเล็กเดียว เนี่ยนี่ว่างอะไรปบ จีบเลยต้องกับจีบเลยเอ็นหน้าเตอมันปนีจัดรอยจิตใจมันสมสาร สมสารเออสมสารสมสารเลือกเกินเอา นักดนตรีเทรักข้องนั่งใจปัวประตุมสิ้นจัดเพลงสมสารหมอบไปคนช่วยต่างช่องคนตีนี่น้อง เอาคนหน้าโลงขอเสียงหน่อยครับ เกิดมา เกิดมาไม่เคยอะ เกิดมาไหมยักแม่ ปักได้ลองดีกันกู โรยแกล้งนี่เห็นไหมบอกเลยนี่